สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน เด่นบนร้อยสิบหน่วยครับสูตรที่สาม เอามาให้เลือกให้พิจารณาดูครับสูตรเดินดียังไม่หลุด จะออกสูตรไหนตัดสินใจเลือก สักสามสูตร หรือสองสูตร เพื่อมาจับคู่แต่งงานกัน เด่นบน สูตรที่สาม เดี๋ยวจะมีสูตรที่สี่สูตรที่ห้า และก็สูตรต่างๆจะตามมาติดๆครับเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับกดที่กระดิ่งนะ ที่ระฆังนะนะ เด่นทุกหลัก งวดที่หนึ่งเด่น หกกับเจ็ด ออกศูนย์สามเจ็ด มาหน่วย งวดที่สองเด่นศูนย์กับหนึ่งออกเจ็ดออกหนึ่ง งวดที่สามเจ็ดกับแปด ออกสองห้าแปด มาแปดครับ งวดที่สี่เด่น สี่กับห้า ออกสองสามห้า มาห้า งวดที่ห้าเด่นเจ็ดกับแปด ออกศูนย์หกแปดมาหลักหน่วย งวดที่หก เด่นสี่กับห้าออกหนึ่งห้าเก้า มาห้าครับ ที่หลักสิบ งวดที่เจ็ดครับเก้ากับศูนย์ออกสามศูนย์แปด มาศูนย์หลักสิบนะ งวดที่แปดเก้ากับศูนย์ออกห้าเก้าเจ็ด มาหลักสิบ งวดที่เก้า ยาวใหญ่คนเยอะ มาอีกแล้วครับ เก้ากับศูนย์ออกเก้าศูนย์ห้า งวดที่สิบเด่นหกกับเจ็ด ออกแปดหกเจ็ด มาสองตัว งวดที่สิบเอ็ด เด่น แปดกับเก้า ออกหกหนึ่งแปด มาแปดครับ ข้อมูลนี้มีประโยชน์ทุกๆข้อมูล เลือกให้ดีครับ อาจจะนำพาไปสู่รางวัล ใหญ่ๆได้ วันที่สิบสองเด่นแปดกับเก้า แต่ว่าสูตรไหนจะเดินต่อเท่านั้น ใช้ดวงจับให้ถูก หรือดูสูตรอื่นมาเป็นตัวประกอบ ในการเอาไปใช้ ถ้าสูตรถูกที่เลือกถูก ก็ได้รางวัลไปนะครับ วันที่สิบห้าเด่นเก้ากับศูนย์ออกหนึ่งเก้าหก สิบหกครับเด่นเก้ากับศูนย์ ออกแปดศูนย์เจ็ด มาศูนย์ วันที่สิบเจ็ดเด่นสามกับสี่ สี่หนึ่งเจ็ดครับ มาหลักร้อย H วันที่สิบแปด สามกับสี่ มาหลักร้อยออกสี่ศูนย์ห้า วันที่สิบเก้าครับเด่นสามกับสี่ ออกห้าเก้าสี่ วันที่ยี่สิบเด่น ห้ากับหก มาหลักร้อยครับห้าแปดสาม ยี่สิบเอ็ดครับเด่นสองกับสาม มา H D F มาร้อยสิบหน่วยครบ ถ้วนกระบวนความ วันที่ยี่สิบสองเด่นสามกับสี่ ออกเจ็ดศูนย์สาม มาสาม ยี่สิบสาม ครับเด่นสามกับสี่ เอช ดี เอฟ จะมาหลักไหนหรือจะไม่มา อาจจะแวะข้างทาง ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรืออาจจะติดสาว ติดหญิงไม่มาตามนัด หรือจะไปติดหนุ่ม หรือจะมาตามนัด ครบวันจับคู่หวยออก นะใช้ สติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับ ไปใช้นะครับ สามกับสี่อีกหนึ่งสูตร เด่นทุกหลักครับ หวยรัฐบาลไทยครับ เป็นแนวทาง ไม่ได้ชี้แน่ว่าจะต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์นะ แต่เป็นการทำนาย หวยรัฐบาลไทย อีกหนึ่งสูตรที่ว่า มา ได้ทุกหลัก นี่เป็นสูตรที่สามแล้วนะครับ สูตรที่หนึ่งที่สองเป็นตัวไหน ไปย้อนดูครับ ถูกใจชุดไหนจัดชุดนั้น เหลืออีกสองสูตร หรือจะรอสูตรต่างๆ ที่จะนำเสนอให้ รอลุ้นนะครับว่ามีสูตรไหนบ้างถ้าสูตรไหนดูแล้ว ไม่เข้าท่าหรือ ลงไปแล้ว ไม่ดีก็อาจจะไม่ลง อาจจะไม่เห็นสูตรที่เคยเห็น คงเข้าใจตามนี้นะครับ อาจารย์เป็นห่วงทุกคนเสมอ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดี จับดีๆครับ ใช้สติ ใช้ดวงด้วยนะ รอพบกับสูตรต่อไปได้เลยครับกดติดตามไว้ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าเอาแต่ดูอย่างเดียว